ก็กล่าวคำสวัสดี FC ลุงหนวดอีกเช่นเคยครับ เสียงอาจจะรอนิดนึงครับเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าเสียงรอเกินต้านครับ เอ้า เข้ารหัสผิดซะงั้น รหัสนี้นี่ ใครคุ้นบ้างครับสำหรับรหัสนี้ของลุงหนวด มีใครเคยเห็นไหม ใครเคยเห็นลองคอมเมนต์บอกลุงหนวดนะครับ รหัส UID นี้ของลุงหนวดครับ ถาวรนะครับ บอกได้คำเดียวครับว่าถาวรนะครับ ชุดอาจจะไม่แน่นครับ อาจจะไม่แน่นเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ปักธงอะลุงถาวรนะครับสำหรับ UID นี้ แหม ลืมเลย ลืมว่าเราก็มีปักธงเหมือนกันครับ แต่ไม่ค่อยได้เข้ามาใน UID นี้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากดู UID นี้เดี๋ยวเป็น EP หน้า ขอคนละไลค์แล้วกันครับ ขอคนละไลค์เอาสัก 500 ไลค์พอละ ถ้าถึง 500 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวลุงหนวดจะมารีวิวตัวรหัส UID ที่เป็นปักธงให้แล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะมาดูปักธงเนี่ย เดี๋ยวเราไป EP นี้ลูกแคนขอในโหมด 44 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในการลงแรง 44 ของลุงหนวดก่อนดีกว่าครับ
แดกเบียร์
ลุงหนวดเล่นไหม44ลุง ตัน44ไหม
ครับ อืม
ลุงไลฟ์ มันกดไม่ทันนะลุงมันกดไม่ทัน
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไม่เป็นไรลุงไหวไหวไหว
มีอะไรครับเนาะ
ลุงไลฟ์ปะเนี่ยลุง
อ๋อ
ลุงไลฟ์ปะเนี่ยลุง
ไลฟ์สด อ๋อเขาไลฟ์เหรอครับ
ใช่ใช่เนี่ยปิดมาอย่างนี้ไลฟ์แน่นอน
ไม่นะ
ลุง
เฮ้ยเจ็บมันเจ็บเจ็บ ตกมาตก
เอาคมจัดลุงมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยตรงนี้เจ็บทุกตัว ส่วนจีเลย
เฮ้ย ดาวอ่ะ
รู้แล้ว
มันเจ็บยิง
รู้แล้ว
สวยเพื่อน
มัน200ไม่ดาว เข้าหัว200ไม่ดาว
ขอบคุณนะ
มันจะเกินละ เลือดมันเท่าไหร่วะ
เรื่องมัน5,000
โอ้ยดู damage 200ไม่ดาว
Double kill.
ขนม
เชื่อเลย ไอ้หมอนี่แหละไอ้หมอนี่แหละ เนี่ย
เนี่ย
Triple kill.
แคน PS ไม่ได้ตึงลุง
เดี๋ยว
PS ตัวปลอม
เดี๋ยวเขา
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ไม่ได้โม มาลุงเดี๋ยวเฉิดให้ดู
ขอของหน่อย
เฉิดฉาย ลุงวันนี้ดันซีสี่นะลุง
การที่สี่ขึ้นแดงอาจารย์วันนี้
เอามา ชั่วโมงนี้ต้องดันซีสี่ พาลุงขึ้นโกกันนะครับ ลุงมีแต่ดันแรงใหญ่อะ
แล้วไงกี่ดาวล่ะ
ถ้าจะ5 ดาว จะขึ้น master ละมั้งลุงเล่นนานๆทีเล่นไง เล่นวันละชั่วโมงหนึ่ง
เราก็5 ดาวจะขึ้น master ประมาณอีก200แต้มขึ้น master เลย5 ดาว เดี๋ยว
ลงไปคนเดียวระวังนะลุง
มาเล่น
ดาวหนึ่ง
สวย เขาเลยเขาเลย มี
ลุง
ดาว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 
ออกมาก่อนสวย ทีมดีลุงทีมดีมีคุณภาพ
First blood.
มีพี่ ลุงเบอร์สองอ่ะมีเนี่ย
เฮ้ยมันชุบกันมันชุบกัน
มันอยู่ข้างบนอ่ะแน่แน่ ดาวดาวสวย
แตก
Double
มาดิหมด
สวย
kill.
โดนระเบิดหมดตัว เป็นไงลุงบอกแล้ว
ตีหมดตี
อย่าให้ผมได้จับฟาร์มาส
That's what happens when you meet the business end of my fist.
เนี่ยผมเพิ่งถอยฟาร์มาสมาใหม่เนี่ย
เวล7ใช่ไหมเนี่ยประมาณน่ะ
ฟาร์มาสเวลสี่
ของอยู่นี่
เอา
ของอยู่นี่
เติมในตัว E อ่ะ
ขอบคุณนะ
E อ่ะ
เวล7
เวลสี่เอง
อันเนี้ย
เวลสี่หมดอ่ะ เวลสี่หมด
เติมจัง เออเราเนี่ยใส่ฟรีโคตรฟรีเลยมี โอ้ยจับปืนผิดเอา
ลุงลุง ไปคน
First blood.
เสียวได้
ข้างมีเนี่ย โอ้ตัวไก่ยิง มันมาแล้วข้างล่างมี
โอเค เดี๋ยวเล่นล่างให้ ลุงดูลุงดูผมเล่น ไหนวะ ไม่เห็นคน ลงดีกว่า เอ้ยเอ้ยเกือบตายวง แป๊บนึงนะลุงเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
โอ้ไม่มีปืนไกล
พบศัตรูแล้ว
ไอ้สวย ไอ้วอ
อุ๊ย
โอ้ฮะ
ฮะ
Double kill.
ดาวพอดีเลยอ่ะ
ไอ้ลูกซองเนี่ยยิงอ่ะมัน
โห
That's what happens when you meet the business end of my fist.
เอาใหม่ เดียว
เวลาลุงเล่นอ่ะลุงอย่าเพิ่งไปคนเดียวนะมันไม่ใช่แรงใหญ่นะลุง อยู่รวมกันลุง
ทีมเขาเล่นสี่สี่เขาต้องไปเป็นทีมอ่ะ
เออลุงเล่นปืนชาร์จสิลุง หรือว่าลุงครบ
มันไม่ ใหญ่อ่ะสี่สี่เนี่ย
แรงใหญ่พี่เป็นคนไทยหรือเป็นคนลาว
คนลาว
เอ้ยเหมือนลุงบุญเลย
คนลาว
เพื่อนลุงบุญปะเนี่ยอุ้ยระเบิดมา
ไม่ใช่
เพื่อนลุงบุญนะเนี่ยลุง เอาพี่บุญมาเล่นด้วย
นัมเบอร์สองมี โอ้ย มันเจ็บมันเจ็บสวยโอ้มันเจ็บหนัก
ลากมันลงมาเลย
ไอเนี่ย
รู้แล้ว
มาลากมันลงมา
แม่ มันดาวสองแล้ว
รู้แล้ว
มาเลย พี่
โดนไอตัวมาร์กโดนไป 36
First blood.
ไอ้ช่วยมันดาวมันจะดาวแล้วสวย
Double kill.
สวยลุง
Double kill.
มาดิ XM8 ชาร์จ
เฮ้ยจะขึ้นบูย่า จะขึ้นบูย่าห้าแล้ว
นะ
เอ้ยเดี๋ยวพาลบบูย่า เอง
That's what happens when you meet the business end of my fist.
โอ้นึกว่าจะเอาด้วย
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ไปอวดสาวอ่ะบูย่าเนี่ย
เออ
มีครั้งหนึ่งเคยเล่น
บูย่า
บูย่า19เลย มีครั้งหนึ่ง
ใช่ เคยบูย่าเกือบ1,000ก็เคยมาแล้ว
มีหด โอ้ครับ โมปะเนี่ย
<laughs> อย่าพูดสิลุง
ไม่คุยนะ ไม่คุยนะ โอ้ยสวยดาวหนึ่งแล้วเอาดาวสวยเพื่อนเพื่อน
First blood.
เอาอีกละ
Let's go ไปไปลุยเลย
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
จึ๊บ
อ๋อ หลังหลังเข้า
Double kill.
มาดิบูย่า
ไม่ทำอะไรเลย
MVP ปะเนี่ย
You think you can take me?
ไม่ใช่ หนึ่งคิว ตอนนี้ขึ้นบูย่า
The young Tatsuya knows how to get things done.
เอาขึ้นบูย่าอีกตาเนี่ย ตานี้ต้องไม่แพ้ เจ็บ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 โอ้ยเป็นเจ็บนะ เฮ้ยดาวดาวดาวสอง เฮ้ยตรงไอ้ดอกเจ็บ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
มัน ไปแน่แน่มันจะมาชุบเพื่อน
ศัตรูแล้ว
ไหว
ช่วยด้วย
First blood. Double kill. Double kill.
That's what happens when you meet the business end of my fist.
สวัสดีครับตะวันสวัสดีครับ มาลง4-4กับเขาสักหน่อย วิ่งโชว์
First blood.
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
ไหนแล้ว
เค
คิว cooldown อยู่
เค แป๊บนึงนะพัน
มึงผิดใช่ไหม
พบศัตรูแล้ว
ยาว มาหน่อยมาหน่อยเจ็บจัดลุง ไม่มันเจ็บจัดเลย
ดูไหน ไหนวะ
ลงตู้มันไม่มีนะ ตู้อยู่ไหนอะ
Double kill.
อ๋อ
มันแอคลุงมันแอค
ไหวไหมเนี่ย ถ้าข้างบนไม่ยิงกันไหวนะ
ลุงผมไม่ได้ฟาร์มาสลุงได้ฟาร์มาสไหมลุงสุ่มหรือยัง สุ่มด้านบนอะ มันจะมีให้สุ่มอยู่
อืม
มันมีทั้งโทก้อนด้วยนะ ใช่อัน ไม่หมายถึงไอ้ลีด้านบนอะ
ข้างบนสุดอ่ะ
มันจะมีอยู่ให้รีกี่ครั้งให้รีกี่ครั้ง ฝั่งนู้นสองสามตัวฝั่งนู้น
ร่วง
เชื่อ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ย ระวังระวัง
Double kill.
หัว
ฟาร์มาโคตรแรง
จะมา
มันมีฟาร์มาอะไม่ได้เล่นฟาร์มา
ขึ้นมา
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
เออ ลุง ต่อให้ไงต่อ ให้
อยู่แล้ว
ต่อให้ต่อให้
มาไปเป็นทีมมา ไป ฝั่งละสองฝั่งละสอง
ลุงไปเป็นทีมนะลุง
ฝั่งละสองเลย
ไม่ไปด้วยกันเลยลุมเลย
Heading to supply point.
ไป
เสียเวลาไงเสียเวลาในการวิ่งไง ลุงมาฝั่งนี้ พี่เข้ามาก่อน
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนสวย
First blood.
เงี้ยว อุ้ย โคตรคม ลุงลุงลุงชุบก่อนลุงมันโดดลงไปแล้ว
เอามันโดดลงมา
พบศัตรูแล้ว
ได้เนี่ย
ขอบคุณนะ
มาดิ
มันเจ็บ
ลุงเหยียบ สวย
มันเจ็บเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ย
แต่
สวย มันดาวแล้ว
เพื่อนๆขอฟาร์มา
ดูต่อสวย
Double kill.
ไม่คม
เฮ้ยได้ฟาร์มาส มาดิได้ฟาร์มาแล้ว
ตอนนี้ขึ้นในสี่เลยจะชนะเนี่ย
อยากได้แบบแต่กดสวรรค์อะ
เป็นไงเพื่อน
มันเล่นง่ายกว่าเยอะเลย
เพื่อน น้องเบอร์ไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นให้เลย
เสียงสั่นๆเลยอะเจ้าบูย่าอย่างเดียว
กดสว่าง
ใช่มีคนไม่โหลดกดสวรรค์หรือเปล่า
เลยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
เออ
หมด
นานๆครับนานๆจะมาลงแรง44ครับ
มาเลย
สี่
วิ่งไปพร้อมกัน
เอาดี
ขอบคุณขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับสำหรับของขวัญขอบคุณครับ
เอาดี มันอยู่ตรงนี้ดอก มันมีนะเท้าขึ้น
อุ้ยเชี่ย ขอหน่อย
ไหว
ระเบิดมา
First blood.
มันลงข้างล่างแล้วมันลงล่างแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยเจ็บ
รู้แล้ว
Triple kill.
อืม
ขอบคุณนะ
Booyah ต้องมาแล้ว
กูยากตรงมา
ของอยู่นี่
ลุงเล่นเกม ไวว่ะ
Happens when you meet the business end of my
4v4 เล่นโคตรไวอะ อยากให้ลุงมาเล่น 4v4 ดีกว่า
มันเดินเกมไปไง เดินเกมโคตรไวเลย
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ใช่ 4v4 เล่นไวมากลุงมาเล่นไหม ดันขึ้น100 ดาวอะไรเงี้ย
สูงสุดเคยขึ้นไปกี่ดาว สูงสุดเนี่ย
สูงสุด สูงสุดน่าจะประมาณ ร้อย 120กว่าดาว
แปดตัว
โอ้ลุงอยากโดนลุมว่างั้น
โคตรตึงไง
อุ๊ยเอามันหน่อยเอามันหน่อยเบอร์สี่
เอา ดาวดาวดาวชุบชุบได้
First blood.
ไม่ได้แล้วแตกแล้ว ไม่เสียดายเอ้ยฟาร์มาไม่เป็นไรมี โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยเจ็บมัน
ลุงมีอีกลุงข้างหน้า
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้บอสวย เล่นดีมากเล่นได้ถูกจังหวะ จมจม
ไว้มานี่ไว้นักแข่งนักแข่งตรงมาละเชิงนักแข่งตรงมา
เออเป็นไงผมมีไอ้นี่ไง
Double kill.
สัตว์เลี้ยงผม
นักแข่งตรงมา
สัตว์เลี้ยงมันช่วยตอนที่ไอตัวเองล้มเนี่ยช่วยหนึ่งหนึ่ง
มันอยู่ไหนเนี่ยเนี่ย สวยเชิงนักแข่งตรงมาบอกแล้ว
ลุงอย่าโหนสลิงเล่นสูงลุงไปอยู่ด้านล่างมันเสียเปรียบ มันเล่นปืนขนาด
ไม่เดี๋ยว รอวงก่อนมันลงไปแล้ว
ข้างหน้าลุง ข้างหน้าเลยได้ยินเสียงดังข้างหน้า
มันอยู่ไหนเนี่ย มันน่าจะขึ้นบน
เนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ย
มันไม่ขึ้นบนไหม
มันน่าจะขึ้นบนไปแล้วมั้ง ไม่มาแล้ว
เนี่ยมันมาละ
อุ้ย
Double kill.
เอา กองเงา เอาดี
มันแอคปล่อยให้มันแอคไป
เสืองต้องมาเอาดีเอาดีเสืองต้องมาละ
เซิงเซิงเข้ามา
สามสามละ
มันมีโอกาสเก็บสี่อยู่นะ
ประเด็นคือเพื่อนใจสั่นแล้วล่ะ
ลุงระวังนะมันลิงหัวลุงได้นะ
อืมไป ก็
สไน
มี
ส่วน
คมนะ
ศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มามามาเอาลุงเบอร์สอง
ลุงเป็นผู้เสียสละและจะไม่ไปหามัน จุ่ม สองตัว
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วย
โอ้เน็ตปิง
หน่อย
First blood.
อยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะลุง
Double kill.
เนี่ยตรงรถมันวิ่งไปตรงนี้ละ เนี่ยมันวิ่งเข้าใน
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย เจ็บมาเจ็บ ลงไป2 เมตร
ขังมันเลย ปรึ๊ด
ขังมัน
อุ้ยเหี้ยไม่เห็น ไอวอไอวอไอวอ สวยชุบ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 
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมันเจ็บ
พบศัตรูแล้ว
นั่นไม่ตาย มันเกาะสี่
อุ้ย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 
Double kill.
เอาดี ไหวเฮ้ยนึก
เนี่ย
ว่าจะมาใหม่มัน
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยขึ้นเลยสี่
That's right. You think you can take me? You can't.
พาผมขึ้นแดงวันนี้ต้องขึ้นแดง วันนี้ผมต้องขึ้นแดง กดต่อ หาห้องไวอ่ะตอน
Young Tatsuya knows how to.
ลุงมันหาห้องไวกว่าห้องอันนั้นอีก เล่นไวจบไว
หัว
ลุงหนึ่งหนึ่งไหมลุง
เอาหนึ่งหนึ่งอีกกันเนี่ย
หนึ่งไหม สอง โอ้โห อือลุง ลุงโดนผมลุงก็แพ้แล้ว
ตอบเลย มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ฝั่งเนี้ย
เอาไหมล่ะ
พบศัตรูแล้ว
ฮะมันให้เม็ดเดียว
ฮะ ไอโปปะเนี่ย โอ้ย
เนี่ยไอ้เนี่ย
ลุงมันเล่นกาช่วยด้วย
ดึงได้ดึงได้ดึง ลงได้ไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไหว
เอ้ยมันมีตัวเล่นแมงมุมลุงระวัง
First
เอา
พบศัตรูแล้ว
blood.
ขอบคุณนะ
เจ็บใช่ไหม
พบศัตรูแล้ว
ตรงนี้แตกแล้วตรงนั้นแตกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ตัวท้ายตัวท้าย
นั่น
ช่วยเพื่อนปะน่ะ
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
สวย มาดี
ไม่ได้ทำอะไรหนีก็ไม่ได้
คนมันเก่งเนาะ
ขอบคุณนะ
อยากหนึ่งหนึ่งกับ
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ลุงจังเลย จะกว่าลุงร้อง ว่าปู
จุดตอนนี้ยังไม่กดนะ
ขอของหน่อย
แบตจะหมดแล้ว
อะไรนะ
แบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว
ได้ได้ แอดไว้ก่อนไม่ลุงไม่ได้ล้อหรอกผมจะล้อลุงรอดู
ครับ
ระหว่าง หัวหน้าแคนกับลูกแคน แล้วหนึ่ง
สวยเฮ้ยประมาณแน่ว่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ชุบกันแล้ว
ไม่มันไม่ชุบมันไม่ชุบ
เอ้ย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 ช่วยด้วย
First blood.
แล้วมันเจ็บมันเจ็บ เนี่ยนะ
Double kill.
ชนะแล้ว แค่วิ่งไปเนี่ยก็ชนะแล้วเนี่ยนั่นไง
Triple kill.
ยังวิ่งไปก็ชนะแล้ว
ยิงต้องโดนไม่ได้ ไม่ทำอะไรเลย
ขอบคุณนะ
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ลุงเจอโทก้อนกับฟาร์มาสผมลุงก็ลองแล้ว
ขอของหน่อย
มันแทงเลยเหรอประมาณเนี่ย
ใช่ฟาร์มาสโคตรแรง แรงแซงทางโค้ง
แทงเขาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แซงจัดรอดูรอดู ลัดคิวเพื่อนยังได้เลย แต่ยังไม่อยากลัด
ไม่ได้คิวเลย ได้แต่นามิ
มันน่าจะมีตัวอ้อมมานี่ไงจริงๆด้วย มาดิพ่อหนุ่ม
อยู่ไหนเนี่ยมันแน่น่ะท้าคุณ
แตกหนึ่ง
สวย
โผล่ออกมาวิเดียวหลับ
เดี๋ยวอ้อมหลัง
เอาระเบิดซ้ำเลยลุงระวัง
ไปละไปละสวย
แตก โดนโดนโดนระเบิดโคตรตึง
First blood.
โคตรอันตราย มันอยู่ไหนวะตัวท้าย เอาชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้วอย่างนี้ต้องโดนลุม
มันมาปูเหรอ
ปฏิปัติโช
เราไม่ว่าปู สวยมัดปูมว่ะ
Double kill.
มาดิชนะ
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ข้างซีเขียดหน้าซีวี
ของอยู่นี่
That's what happens when you meet the business end of
ผมซี ดาน
ของ
my
เนี่ยครับแบบนี้ครับถึงไม่ค่อยอยากเล่น
อยู่นี่
4-4 ครับมันง่ายเกินครับ เอาดีๆนะแมตช์มันเล็กไปครับ 4-4
ของอยู่นี่
ลุงไม่ถนัด
จบนี้ตะจุดตอนนี้อยากก่อน
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ 4-4 แต่ก็เล่นได้ครับ
ไป ทำ ข้าว กิน ให้ก็จะหมด
ลุงไปคนเดียวอีกแล้วนะ
อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเกาะแตก สวย
บักเยอะลุงบัก
ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย ยิงกูน้ำมันเจ็บเจ็บหนักกูน้ำเนี่ย
เจ็บหนึ่ง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขอบคุณนะ
ทุบกันอีกแล้ว โอ้หลังเข้า
สวยลุง
First blood.
นี่มัน
ขอบคุณนะ
Double kill.
มาดิ มาดิชนะ
คิว cooldown อยู่
กูยากอีกแล้ว ก็ง่ายเกิน
กดอย่าเพิ่งกด
ทำไมเหรอลุง
เป็นยังไงบ้างครับกับการเดิน rank 44 ของลุงหนวดครับ หลังจากที่ไม่เคยลง rank 44 มา น่าจะ1 2 หรือ 3 ปีก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะลุงหนวดไม่ค่อยลง rank ในโหมด 44 เท่าไหร่ ลุงหนวดว่ามันค่อนข้างจะง่ายและ map มันเล็กไปครับ ก็เลยมาเล่นในส่วนของตัว rank ใหญ่อย่างเดียวเลย จัดไปเข้าไปกันหนูมินดีกว่าถึงจะไม่ค่อยได้เล่นอาจจะมีล้มบ่อยบ้างแต่ก็พอประคองทีมให้ Booyah กันถึง 3 เกมติดครับ กับเจ้านาวินครับ เกมนี้ก็เลยขออนุญาตลง rank ใหญ่กับหนูมิน เจ้านาวินแล้วก็เพื่อนของหนูมินอีกหนึ่งคนนะครับ
ลุงเป็นไงล่ะไม่เคยโม้
ขอแบบตึงๆดีกว่าเพราะว่าแรงใหญ่ค่อนข้างจะตึงกว่านะลุงหนวดก็เลยชอบสไตล์แบบนี้นะครับ
ใช่ไม่เคยโม้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดหน่อยแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยถ้าใครอยากดูรหัส
88เกม
ปักธงของลุงหนวดเนี่ย เดี๋ยวลุงหนวดเอามารีวิวให้แล้วกันครับ
Don't believe Shiro.
เดี๋ยวเจอกัน ใหม่ EP หน้าครับสำหรับ
When it comes to the Garcias,
EP นี้สวัสดีครับ
I'm the good boy.